ทราบแต่ว่าท่านคงตั้งใจทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
คุณสวีดาได้มีการมาขอคำแนะนำอะไรไหมคะได้มีการพูดคุยกันไหมก่อนหน้านี้
ครับ อ๋อพอดีตอนนี้ยุ่งๆกันอยู่ครับเมื่อเช้าโทรให้กำลังใจ
เจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์บุตรชายมนัญญาไทยเศรษฐ์เผยเมื่อเช้าโทรให้กำลังใจลูกพี่ลูกน้องนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์บุตรสาวนายชาดาที่มีชื่อนั่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแทนนายชาดาแล้ว
แม้ว่าคุณชาดาจะเปลี่ยนตัว
นะครับ
ทราบมาก่อนไหมว่าคุณชาดาจะเปลี่ยนตัว
ก็ ทราบแต่ว่าท่านคงตั้งใจทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่า
อันนี้ท่านกังวลเรื่อง
จะได้เป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านก็คงตั้งใจทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับขอบพระคุณครับ
เห็นว่าเสนอชื่อไปแล้ว
ครับก็
เมื่อเช้าหัวหน้าบอก
หัวหน้าเห็นหัวหน้า
ครับเดี๋ยวลองดูเพราะว่ากรรมการบริหารพรรคก็เซ็นมอบให้กับท่านหัวหน้ากับท่านเลขา นะครับผมเป็นการตัดสินใจ
อย่างคุณซาบีดาได้ซาบีดาถูกไหมคุณซาบีดาได้มีการมาขอคำแนะนำอะไรไหมคะได้มีการพูดคุยกันไหมก่อนหน้านี้
ครับ พอดีตอนนี้ยุ่งๆกันอยู่ครับเมื่อเช้าโทรให้กำลังใจกันนะครับผมได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ